สวัสดีค่ะลุงป้านาอาพี่น้องเพื่อนพ้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ชาวยูทูบเบอร์และก็ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ก็มาพบกับคำนางในช่องคำนาง Story วันนี้คำนางจะมารีวิวค่ะ รีวิวอะไรนั่นหรออ่ะก่อนอื่นเขาเกริ่นก่อนนะคะว่า ก่อนหน้านี้คำนางเคยรีวิว อ่ารีวิวการทำผมให้ตัวเองคือการทำสีผมนั่นเองนะคะ ให้กับตัวเองเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาหลายคนอาจจะเคยเห็นนะคะว่าเป็นสีแบบไหน และเมื่อเมื่อเวลาผ่านไปสี่เดือนผ่านไปสีเริ่มจืดออกนะคะคำนางก็ไม่รอช้าค่ะได้ลงสีใหม่ไป อ่ะสีใหม่ที่ว่านั้นสีอะไร หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วเพราะว่าคำนางเพิ่งย้อมไปเมื่อวานนี้มีไลฟ์สดด้วยขั้นตอนวิธีการทำแล้วสีก็อยู่ในไลฟ์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะนำเทคนิคหรือวิธีการของคำนางไปใช้ ก็เข้าไปดูในไลฟ์สดได้เลยจ้า และก่อนที่จะไปดูว่าสีออกมาเป็นยังไงงั้น เดี๋ยวคำนางจะบอกก่อนนะคะว่าใช้สีอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ค่ะไลฟ์สดไปคำนางก็ย้อมสีผมเองเป็นสองชั้นนั่นเอง สีที่ใช้มีสีนี้นะคะ เป็นโทนสีชมพูนะ และมีโทนสีเขียวค่ะ พื้นผมของคำนางนะคะจะเป็นพื้นผมสว่าง เป็นออกสีบอลหรือออกจะเป็นสีทองส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งจะเป็นออกสีแดง หรือออกจะเป็นสีอาพีชประมาณนั้นนะคะ เนื่องจากว่ามันสีมันจางออกอ่าแค่นั้นแล้วคำนางก็ลงไปเลย แบ่งเป็นช่อ เป็นชั้น เป็นสองฝั่งและก็แบ่งเป็นชั้นอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนคงอยากเห็นไหมคะว่า สีผมสีใหม่ของคำนางกิ๊บเก๋บริกาแค่ไหน <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าสวย อาจจะไม่เนียบนะคะ แต่ว่ารวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน อ่ะ ไม่รอช้าไปดูสีผมกันเลยจ้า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  อ่ะมานะ ดูสีผมกันนะคะ สีที่ได้นะคะทุกคนนี่เลย สีที่ได้นะคะ นี่ สีชมพู นี่นะคะ โอ้ไม่ใช่ สีชมพู มีเล่นมูเนี่ยเป็นโทนสีชมพูที่กำลังลงไป โทนสีชมพูที่ปลายนะใครอยากดูวิธีทำก็เข้าไปดูในไลฟ์ได้ได้ค่ะ ได้เลยนะคะไลฟ์ไปแล้ว และโทนสีเขียว สีเขียวเห็นไหมคะ ตัวนี้จะไม่ค่อยชัดเนาะ ถ้าออกออกแดดนะคะ เจอความเจอแสงแล้วจะสวยมากเลยนี่ค่ะ จะเป็นสีเขียวแบบนี้ ส่วนที่เป็นสีอย่างนี้ก็คือว่า ลงสีไม่ถ้วนเอง เพราะว่าเป็นการลงสีด้วยตัวเอง มันก็จะเป็น layer แต่ก็เป็นอะไรที่รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะน่าจะให้ดูด้านหลัง วันนี้ก็มีการม้วนผมโลผมด้วย นี่จ้ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะนำเทคนิคนี้ไปใช้ก็สามารถเข้าไปดูในไลฟ์ของคำนางได้นะคะ ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะคะ บอกวิธีทำแล้วก็ทำให้ดูแหละง่ายๆ แต่ก็เป็นแบบทำแบบว่า แบบง่ายๆ ชิคๆเบาๆนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ อืม เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะกับสีผมใหม่ของคำนาง อ่า ถูกใจ กดไลค์ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ ก็อยู่นะ เห็นไหมจะเป็น layer ส่วนที่ทาแต้มสีไม่ไม่หมดก็จะเป็น layer ออกสีทองทองเนาะ ทองทองบอลบอลบอล และมีเขียวมีแดง อ่า โอเค และในอนาคตคิดว่าจะทำไฮไลท์ข้างหน้านะจ๊ะทุกคน ไปอีกสีอีกนึงแบบสีสว่างสว่างอีก นะสำหรับวันนี้ก็รีวิวสีผมเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำนางได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆจ้า สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจ้า อันยอง
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ